จะพยายามเพื่อให้สามารถเข้าใจข่าวโทรทัศน์ให้ได้
テレビのニュースが理解できるようにがんばる。
จะพยายามฝึกสนทนาภาษาญี่ปุ่นให้มากขึ้นอีก
もっと日本語の会話を練習する。もっと日本語の会話の練習をする。
ถูกน้องชายอ่านไดอารี่
弟に日記を読まれた。
มีอะไรติดอยู่ที่ปากแน่ะ
口になんかついてるよ。
เมื่อกี้ไปไหนมา
さっきどこへ行ってきたの？
ทั้ง ๆ ที่รายงานมีที่ผิดเยอะขนาดนี้ ยังจะส่งอีกเหรอ
こんなにまちがいだらけのレポートを提出するつもり？
งั้นช่วยแก้ให้หน่อยได้ไหม
じゃあ、直してもらえる？
จะออกไปข้างนอกหรอ ขากลับช่วยซื้อโคลากลับมาให้หน่อยได้ไหม
出かけるの？帰りはコーラを買ってきてくれる？
ได้ เอาอย่างอื่นอีกไหม
いいよ。ほかは？いいよ。ほかは何かある？
เขาพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งขึ้นแล้วนะ
彼は日本語が上手に話せるようになりましたね。